สวัสดีครับ พบกับช่องไร่ลัลน์ลภัสฟาร์มนะครับ ช่องแห่งการเรียนรู้ด้านการเกษตรและปศุสัตว์นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเบิ่งงัวบีฟมาสเตอร์นะครับ ลูกผสมบีฟมาสเตอร์ ซึ่งเกิดจากแม่เป็นแบงกัสนะครับ ผสมบีฟมาสเตอร์เลือดร้อยไปนะครับเนาะ ได้ประมาณ 2 เดือนนะครับงัวเกิดวันที่ 19 กุมภานะครับ วันนี้ก็ได้ 2 เดือนกว่านะครับ ผลงานของจิมมี่ พ่อพันธุ์จิมมี่ของหมอปักฟาร์มนะครับเนาะบีฟมาสเตอร์ นี่เป็นแม่เขาครับ แม่เขาตัวใหญ่มาก ใหญ่นะครับดำนะครับ ตัวใหญ่ ไซส์สูงใหญ่นะครับ ลูกแรกนะครับ ลูกตัวแรก ซึ่งผลงานของเขาก็จะเป็นตัวดำหน่อยนะครับ แข้งขาดี หนานะครับลำตัวตรง เนื้อหนา เนื้อแน่นดีนะครับ สภาพเนื้อดี ชื่อลิซ่า ลิซ่า ลิซ่า ได้ 2 เดือนกับอีกประมาณ 10 กว่ามื้อนะครับ 2 เดือนกับอีก 10 กว่ามื้อนะครับวันที่ 19 พฤษภานี่สิครบ 3 เดือนนะครับงวด 2 เดือน เนื้อหนังมาดี เป็นแม่บอกสำหรับฟาร์มใดเลยครับ ลูกผสมบีฟมาสเตอร์พ่อจิมมี่ พ่อพันธุ์ชื่อจิมมี่นะครับ ของหมอปักฟาร์ม ส่วนตัวนั้น 3 เดือนนะครับ ลูกผสมบามัน 3 เดือน ตัวนี้ 2 เดือนนะครับ 2 เดือนเกือบทอกันแล้วครับ สูงเกือบซ้ำกันแล้ว แต่สายเนื้อหนังกสิมาดีนะครับ กินดีครับ กินหญ้าดี กินบ่เลือกนะครับ แม่เขาออกแดดให้เบิ้งแม่เขาหนาๆดำๆสีได้แม่ครับ สีได้แม่ ปล่อยกินตามสภาพไปเลย ปล่อยแปลงกิน บางอันก็ต้องตัดให้มันกินนะครับ บางแปลงก็ตัดให้กินบีฟมาสเตอร์ลิซ่ายินดีๆหน่อย นี่นะครับบีฟลูกผสมบีฟมาสเตอร์สายพันธุ์กำลังมาแห้งนะครับช่วงนี้น้องลิซ่า เดี๋ยวจังไดสิอัปเดตความคืบหน้าให้ ถึงการเจริญเติบโตนะครับของงัวสายพันธุ์นี้สำหรับคลิปนี้ขอคำกล่าวคำว่าสวัสดีครับ